แล้วยืนแล้วยืนแล้ว เอามีดกำลังเอามีดไล่กดไปก่อนก็ได้
เอามีไล่
เรื่องน้องรู้เรื่องกดไปก่อนน้องยิงกดไปก่อน
เยอะพี่อย่าไปเล่นข้างนอกเยอะกลับเล่นตรงกลางด้วย
เออชุบกันไปชุบกันไปชุบกันไปอยู่กูเยอะชุบกันไปโอ้โหรถมันได้ขับเยอะเกินเว้ยทำไมรถมันได้ขับเยอะจังวะ
ไฟเป็นไงไฟเป็นไงบอกเรื่อยๆพูดเรื่อยๆเหลือแค่กูกับมึง3 คน
ใช่
หมายความว่าไง
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
หมายความว่ายังไงอย่างเงี้ยอยากรู้จริงๆเลยในไฟ
ใส่ดิ
อาจจะแบบไหวอยู่แต่ว่าทุกคนลงไปหมดเลยอะไรอย่างงี้
มองโลกในแง่ดีมากคุณหมึก
ใช่ใช่
ให้ต้องให้ล็อกรถป่ะเนี่ยต้องให้ล็อกรถป่ะ
ล็อกก็ดีเพื่อนไม่ต้องล็อกหรอกไอ้เหี้ยรถ
น่ะ
กูได้เกณฑ์นะกูได้เกณฑ์นะ
ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่เฮ้ยต้อง
เพื่อนตายอยู่ตรงนี้กูเห็น
ได้พี่เกณฑ์นะ
ไปหยิบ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 
กูชูไป
ใครมันชนกูวะไอ้เหี้ยโอ้รถพังอีกพระเจ้า
ขยับตกออกขยับตกออกขยับตกออก
ทำให้เดี๋ยวทำให้ยิงกดให้หน่อยข้างหน้าข้างหน้า ทำให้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 เกิดแล้วยืนแล้วยืนแล้ว เอามีดกำลังเอามีดไล่กดไปก่อนก็ได้
ไล่เอามีดไล่
เรื่องน้องรู้เรื่องกดไปก่อนน้องยิงกดไปก่อน
ข้างนอกเยอะพี่อย่าไปเล่นข้างนอกเยอะกลับเล่นตรงกลางด้วย
เออชุบกันไปชุบกันไปชุบกันไปอยู่กูเยอะชุบกันไป
ยังไม่ตายนี่ยังไม่ตายปืนยังไม่ตายอะโหล ปืนยังไม่ตายปืนยังไม่ตายยิงให้ก่อน
มาปืนตัวนี้หน่อยมาปืนตัวนี้หน่อย มาเอาปืนมาปั๊มปืนบอกเปลี่ยนมีดปีเปลี่ยนไม้ปั๊มปืนหน่อย
ตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาเพื่อนตื่นขึ้นมา
น้องพี่ชุบน้ำมาชุบน้ำมาชุบ พี่ก้าวปืนมายิงก่อนพี่ก้าวปืนยิง
เข้าไปตรงกลางเข้าไปตรงกลางเข้าไปตรงกลางกับเพื่อนเข้าไปตรงกลางเข้าไปตรงกลาง ก่อกลุ่มเล่น FD มึงอย่างเงียบไปบอกเพื่อนก่อกลุ่มเล่นเลย
พี่ก้าวขอเม็ดนึงพี่ก้าวขอเม็ดนึง
โอ้กูตายไอ้เหี้ย
พอ เอาศพมาซ้ายมือเห็นปะ
โอ้โหรถมันได้ขับเยอะเกินเว้ยทำไมรถมันได้ขับเยอะจังวะ โอ้โหยาว แบบนี้ยาวทรงนี้ยาวกูดูละ แบบนี้สวย โอ้โหโดนได้ไงวะไอ้เหี้ย ศพแม่งทยอยมาเรื่อยอย่างงี้ไม่รอดแล้วไอ้เหี้ย แม่งกูอยากรู้ว่าในไฟมันคุยป่าวะทำไมเมื่อกี้กูไม่ได้ยินเหี้ยเลย
Tell the feeling like my life is a damn game. Nigga really wanna die.
เสียงรถตำรวจเนี่ยเสียงรถเนี่ยเสียงรถตำรวจเสียงรถหมอเนี่ย แต่ขับผ่านไปแล้ว โอ้พระเจ้า เดี๋ยวตรงนี้อยู่4-5 ศพ
มันอุ้มได้ไม่เกิน10หรอก
เกินถ้าเวลาเนี้ยเกิน โอ้พระเจ้า
โอ้โห
โอ้ยมึงกะ
มึงกะ กะกูเอาไม่เอา
ไกลเกินเลยแล้วมึงจะโจงกูทำไมเนี่ย
เหลืออีก2คนเหลืออีก2ศพมาหาเลยดิตรงไอชอนอ่ะมีปะ เลขอะไร เลข ส่งไปแล้วมา มึงขึ้นดิ เหลืออีก2ศพมา
เอากูไปพาได้นะเดี๋ยวกู
พี่ไม่อยู่วงไฟแต่แรกไงพี่ไม่รู้เว้ยไม่รู้อะไรทั้งนั้นอะ ถ้าเซตจะเซตไว้หมดแล้ว โอ้แล้วแม่งมาตีตอนจังหวะที่โดนโอ้พระเจ้า เออมึงต้องยิงดิไอ้เหี้ยปกติไอ้มะนาวเจอแม่งบอกขอศพได้ครับเจอแล้วเจอแล้วไม่
ตำรวจ
แม่งขับหนีเฉยเอ้า
ตำรวจแถวสุสานช่างนมเยอะมากกูยังไม่ได้ห่อเลย แม่งไล่กูแล้วเนี่ย
โอ้สุดยอด
ตำรวจเยอะมาก ไม่ตำรวจ แถวสุสานช่างนมเยอะเยอะมาก
ๆเมื่อไหร่มึงจะทำงานเหมือนกันวะตำรวจเนี่ยกูงงวะไอ้เหี้ย
ตำรวจมองเหมือนมันรีบเนาะ
มันไม่รีบหรอกครับถ้าเป็นกูมันเอามึงได้เกิดละ ถ้าสลับกันมึงเป็นกูน่ะ มึงได้เกิดละ ไอ้มะนาวมันไม่สนด้วยแหละไอ้เหี้ยว่าจะมีศพห่อไม่ห่อ
พี่ตำรวจหน้า GTB ที่กำลังขึ้นบางบนนะข้างหลังอะตำรวจเยอะมากนะ ใช่เมฆป่ะ GTB ที่กำลังขึ้นบางบนอะ เส้นค่ายทหารอะ ตำรวจเยอะ